สวัสดีค่ะแน็ตจากเพจคนใจหมา วันนี้เรามาคุยกันถึง part สามของการตัดเล็บน้องหมายังไงไม่ให้น้องหมาเครียดนะคะ part ที่หนึ่งเราคุยกันไปแล้วถึงข้อแตกต่างระหว่างตะไบไฟฟ้ากับที่ตัดเล็บธรรมดา ทีนี้เนี่ยเออเราอ๋อเราพูดถึงเรื่องของรางวัลด้วยว่าของรางวัลที่ให้น้องหมาเนี่ยควรจะเป็นของรางวัลที่มีมูลค่าสูงไม่ใช่อาหารเม็ดทั่วไป แต่เป็นอะไรที่กลิ่นแรงๆที่รสชาติแรงๆที่น้องหมาชอบมากอะไรอย่างเงี้ยใช้มันไปได้เลย เพราะเราต้องการให้เขาเรียนรู้ว่าประสบการณ์ที่เขากำลังจะเจอณตอนเนี้ยเฮ้ยมันดีนะมันสุดยอดนะมันได้สิ่งตอบแทนที่ดีมากอ่าส่วน part ที่สองที่เราคุยกันไปก็คือเรื่องการที่ทำให้หมาอยู่ในท่าที่เราต้องการ นั่นก็คือนอนตะแคงหันหลังมาหาเราหันขาไปข้างหน้านะคะ เราจะใช้ท่านี้เพื่อสอนให้น้องหมาสงบ ให้เขารู้ว่าท่านี้มันมากับสงบ เพราะฉะนั้นจงอย่าทำท่านี้แล้วก็ตะไบเล็บทุกครั้ง เราทำท่านี้เป็นเรื่องปกติกับหมาได้เลยทุกวันไม่มีปัญหานะคะเอ่ออย่าลืมว่าแขนของเราที่วางไว้เนี่ยตรงช่วงคอกับช่วงหลังของเขาเนี่ยมีหน้าที่ก็คือถ้าเกิดเขาดิ้นเราจะกดเอาไว้ เพื่อไม่ให้เขาลุกขึ้นมาได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาหยุดดิ้นเขายอมแล้วเขาสงบแล้ว แขนของเรามีหน้าที่แค่วางอยู่เฉยๆโดยที่ไม่มีแรงกดหรือแรงดึงอะไรเลย ใช่ไหมลูซี่ถูกต้องอืมน้ำลาย นั่นแหละ แล้วเวลาเราจับเนี่ยส่วนของ part นี้เนี่ยเรื่องก็คือจะทำยังไงให้น้องหมาคุ้นชินกับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะเอ่อพอน้องหมาเข้าอยู่ในท่าแล้วใช่ไหมเราจับอุ้งเท้าเขาเบาๆเนาะไม่ต้องจับแรง แล้วเราใช้เนี่ยปลายของฝั่งแบตเตอรี่ที่พอเปิดแล้วมันก็สั่นใช่ไหมเราเอาไปถูตรงอุ้งเท้าเขาก็ได้ค่ะ ถูชิ้นเดียว เก่งมากให้รางวัล ถูข้างหลังขาเขาเก่งมากให้รางวัล ถูตรงเล็บเขาเก่งมากให้รางวัล ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เขารู้ว่าเห็นไหมเนี่ยแรงสั่นพวกนี้มันไม่มีอะไรเลย มันไม่ใช่สิ่งน่ากลัว เอ่อถ้าถ้าเขายอมที่จะทนรอ ทนเจ็บนิดทนกลัวนิดนึงไม่ใช่เจ็บพูดผิด ทนกลัวกับสิ่งตรงนี้นิดเดียวเองแป๊บเดียวเองมันเป็นเรื่องของสั้นๆเลยนิดเดียว คุณก็จะได้สิ่งตอบแทนที่ดีกลับมานะคะ ถ้าเกิดเจ้าของทำแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ น้องหมาก็จะเรียนรู้ว่าอุปกรณ์ที่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เสียงพวกนี้มันสิ่งที่ดีนะ แรงสั่นพวกนี้มันคือสิ่งที่ดี เพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยเขาได้รางวัล ได้สิ่งตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กลับมานะคะ ส่วนในกรณีที่น้องหมา มีปัญหาก้าวร้าวแล้ว คือถ้าเกิดแตะอุ้งเท้าแล้วน้องหมากัด ก็อย่าลืมว่าให้ใส่ตะกร้อเนาะ การใส่ตะกร้อเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ใน part ที่สองแล้วว่าอย่าใส่แล้วก็เริ่มตัดเล็บน้องหมาเลยไม่ได้นะ มันควรจะเป็นการแยกใส่ตะกร้ออีกทีเหมือนที่การที่เราสอนให้น้องหมาอยู่ในท่าหมอบแยกออกมาต่างหาก เพื่อให้เขารู้ว่าให้เขาจับคู่ไม่ได้อะว่าเฮ้ยทุกครั้งที่ให้ให้ตะแคงท่านี้ไม่ได้จะตัดเล็บนะ ทุกครั้งที่ใส่ตะกร้อไม่ได้จะตัดเล็บนะนึกออกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกครั้งที่ใส่ตะกร้อเฮ้ยขนมมานะ ทุกครั้งที่นอนท่าตะแคงข้างๆขนมมานะ การนวดมานะ การเล่นมานะ ทุกครั้งที่มีการตัดเล็บ มันคือขนมนะ มันคือของกินนะ อะไรประมาณนี้น้องหมาก็จะเรียนรู้ที่จะชอบที่จะเอ่ออยากที่จะทำกิจกรรมพวกนี้กับเรามากขึ้น ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ให้กับเจ้าของทั้งหลายนะคะ ในการที่จะฝึกน้องหมา ที่ไม่เคยตัดเล็บมาก่อน หรือว่าเคยตัดเล็บมาแล้วแล้วมีปัญหา ก็หวังว่าจะช่วยแก้ปัญหาของพวกคุณได้ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อคุณ รบกวนกด Like กดแชร์ เพื่อให้คนอื่น เจ้าของท่านอื่น ได้รับรู้ได้ได้ชม และได้เอาไปลองใช้เพื่อแก้ปัญหาของทุกคนด้วยละกัน โอเค วันนี้จากเพจคนใจหมาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ